สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนเธอคือฝันหวานละมุน EP ที่ 9-10 เพื่อทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้กับน้า พระเอกจะต้องทำเครื่องประดับเป็นของขวัญวันเกิดให้น้าให้ทันตามเวลา ส่วนนางเอกก็ประชุมกับเพื่อน หาวิธีช่วยเหลือพระเอกที่ต้องไปดูแลคุณน้า พระเอกบอกว่าเราต้องสรุปบทเรียนให้เขาแล้วก็จะต้องหาคนมาเฝ้าร้านด้วย พวกเพื่อนๆก็ตกลง ส่วนเรื่องค่าเช่าร้านนั้นอี้หยางอาสาดูแลให้เอง จากนั้นสองหนุ่มก็ไปที่ร้าน เห็นประตูนั้นเปิดก็คิดว่ามีโจร แต่กลับเป็นพระเอกที่กำลังทำเครื่องประดับอย่างตั้งอกตั้งใจ นางเอกมาถึงเห็นพวกเขาไม่เข้าร้านก็สงสัย แต่พวกเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาตกอยู่ในภวังค์เลย นางเอกก็เป็นห่วง ก็เลยเขียนโน้ตแปะข้าวกล่องเอาไว้ให้ พอพระเอกพักจากการทำงานก็ดีใจที่ได้เห็นข้าวกล่องของนางเอก เช้าวันถัดมานางเอกก็เอาโต๊ะกับโน้ตเรียนไปให้แล้วบอกว่ามีคนดังคนหนึ่งเคยพูดเอาไว้ว่าเศษเสี้ยวเวลาว่างคือนาทีทองที่ทำให้จดจำอะไรได้มากที่สุด นายต้องใช้โอกาสนี้นะ พระเอกสงสัยคนดังคนไหน นางเอกแกล้งบอกว่าคนไกลมากอยู่สุดขอบฟ้านุ่นแน่แล้วก็อธิบายสรุปบทเรียนให้ ฉันรับปากน้านายไว้แล้วว่าจะกระตุ้นให้นายเรียนจบอย่างราบรื่น แล้วซ่งหนานก็เอาเสบียงมาส่ง พระเอกบอกว่านายไม่เอ็นทานหรอ เขาบอกว่าฉันคำนวณเอาไว้หมดแล้ว แถมยังให้เสื้อผ้าของอี้หยาง พระเอกกล่าวขอบคุณซ่งหนานบอกว่าต้องขอบคุณอาจารย์หลินต่างหากล่ะ จากนั้นนางเอกก็ติวการบ้านให้กับพระเอกต่อ ตกกลางคืนนางเอกก็พาพระเอกขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อปลอบใจเขา แล้วบอกว่ามีคนบอกว่าพรที่ยังไม่เป็นจริงนั้นอาจเป็นเพราะว่าขอเยอะเกินไป แต่นี่คือคำขอที่ฉันใช้ลูกโป่งอธิษฐานเป็นครั้งแรก ต้องเป็นจริงแน่ ขอให้คุณน้าปลอดภัย จากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ปล่อยลูกโป่งด้วยกัน พระเอกกล่าวขอบคุณเธอ นางเอกบอกว่าถ้าตอนนายเศร้าเราก็จะเศร้า ถ้าหากว่านายสุขพวกเราก็จะสุขไปพร้อมกันน้าจะต้องดีขึ้นแน่ เช้าวันถัดมาพระเอกก็เลยไปเปลี่ยนเวรกับลุงใหญ่ ส่วนนางเอกก็สรุปเนื้อหาให้พระเอก ฝั่งอี้หยางก็คอยเฝ้าร้านให้พระเอก ตกกลางคืนพระเอกก็ยังมุ่งมั่นทำเครื่องประดับเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้า พระเอกและนางเอกปรึกษากันอยู่ตลอด และพระเอกก็บอกว่าใกล้จะถึงวันเกิดน้าแล้ว ฉันอยากทำตามสัญญาที่ให้กับเขาเอาไว้ พระเอกยังอุตส่าห์ไปเรียนแต่ก็ต้องพักผ่อนในห้องโดยมีเพื่อนๆคอยช่วย และในที่สุดน้าก็ย้ายออกจากห้อง ICU มาอยู่ห้องพิเศษ พระเอกดีใจมากแล้วบอกลุงใหญ่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้า ลุงใหญ่อวยพรวันเกิด แล้วพระเอกก็ให้ของขวัญกับน้า ผมทำตามสัญญาแล้วนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะ จากนั้นพระเอกก็รีบบอกเพื่อนๆว่าน้าย้ายมาอยู่ห้องพิเศษแล้ว มาที่ร้านฉัน ฉันจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวพวกนายเอง ทุกคนไปได้หมดยกเว้นนางเอกที่ต้องทำตามกฎของบ้าน พวกเขาก็เลยถ่ายวิดีโอมายั่วนางเอก พระเอกเลยนัดนางเอกไปกินข้าวด้วยกันในวันพรุ่งนี้ เช้าวันต่อมาพระเอกก็ไปรับนางเอก นางเอกสงสัยว่าวันนี้เราจะไปที่ไหน พระเอกบอกลงรถเดี๋ยวก็รู้เองแหละ แล้วให้ฟังเพลงจากหูฟังเดียวกันกับเขา แล้วทั้งสองก็มาถึงสวนสนุกโลกใต้ทะเล พระเอกอยากตอบแทนความเหนื่อยยากของเธอ เธอเคยรับปากฉันแล้วนี่ว่าตอนฉันมีความสุขก็จะมีความสุขไปด้วยกัน นางเอกยิ้ม วันนี้ฉันจะเล่นให้ครบทุกอย่างเลย พระเอกก็ยอมเปย์อยู่แล้ว พอเห็นที่คาดผมน่ารัก นางเอกก็ลากเขามาและซื้อให้ใส่ แต่พระเอกแย้งว่าพี่ชายหัวโจกน่ะไม่มีใครใช้ของพวกนี้หรอก พอเท่าแก่คาดให้ดูพระเอกก็เลยต้องคาดด้วย นางเอกสวมที่คาดผมแล้วถามว่าน่ารักไหม พระเอกบอกว่าน่ารัก จากนั้นนางเอกก็ถามว่างั้นนายอยากน่ารักแบบฉันไหมล่ะ พระเอกบอกว่าอยากแต่อ้อนว่าฉันใส่ไม่เป็น เธอช่วยใส่ให้ฉันหน่อย นางเอกก็เลยช่วยใส่ให้ พระเอกก็จ้องเธอไม่วางตา แล้วทั้งสองก็ออกไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆด้วยกันอย่างมีความสุข นางเอกเกิดอยากได้หมีที่ซุ้มยิงปืน แต่ฝีมือไม่ถึงล้มเหลวไม่เป็นท่า พระเอกก็ขำแล้วถามว่าทำไมล่ะอยากได้หมีเหรอ เท่าแก่คุณโยนลูกโป่ง20 ลูกตามสบาย ถ้าหากว่าผมยิงโดนทุกลูกหมีตัวนั้นต้องเป็นของผมนะ เท่าแก่ก็ตกลง จากนั้นพระเอกก็ยิงลูกโป่งที่เท่าแก่โยนให้ทุกลูก คนดูถึงกับปรบมือให้ เท่าแก่ก็แปลกใจ นี่นายเป็นเด็กม.ปลายจริงๆนะเหรอ ก่อนที่จะยกหมีประจำร้านให้ นางเอกยังทวงพวงกุญแจที่ยิงปืนได้แล้วหันไปชมพระเอกว่านายเก่งสุดยอด จากนั้นพระเอกนางเอกก็มาถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกัน พระเอกแย่งหมีมาถือแล้วบอกว่านี่ของฉันนะ นางเอกแย้งว่าไหนบอกว่าให้ฉันแล้วไง แล้วแลกพวงกุญแจกระต่ายน้อยให้เขา แถมผูกกับกุญแจร้านให้เสร็จสรรพ ก่อนที่ทั้งสองคนจะไปนั่งชิงช้าสวรรค์ด้วยกัน นางเอกก็เลยถามเรื่องยิงปืน พระเอกบอกว่าเท่าแก่น่ะไม่มีทางให้ลูกค้ายิงแตกทั้งแถวแน่ แต่ดังนั้นในทุกแถวจะมีลูกโป่งหนาๆซ่อนอยู่ ฉันก็เลยให้เขาโยนลูกโป่งแทน เขาเลือกจะโยนลูกโป่งเบาๆให้ฉันมันแกว่งไปแกว่งมา ก่อนหน้านี้ฉันเคยเรียนยิงปืนมาบ้าง นางเอกก็กล่าวชมและถามว่าเขาทำอะไรได้อีก พระเอกก็แอลว่ามันมีอีกหลายอย่างนั่นแหละ เธออยากรู้ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ นางเอกก็เขิน ก่อนที่จะกล่าวขอบคุณที่ทำให้มีความสุข เขาบอกว่าฉันเองก็มีความสุขเหมือนกัน พอกลับมาบ้านแล้วพระเอกก็วางกุญแจ จนอี้หยางหยิบมาดูอย่างสงสัย พระเอกเห็นก็หวงสั่งให้วางลงเดี๋ยวนี้ อี้หยางก็บ่นดูนิดดูหน่อยเท่านั้นเอง ส่วนนางเอกก็ดูรูปพระเอกอย่างมีความสุข ภาพตัดมาที่แม่ของนางเอก เธอได้เดินทางมาถึงผู้เฉิงแล้ว เช้าวันต่อมา ครูก็บอกกับทุกคนว่าบ่ายวันศุกร์หยุดเรียนครึ่งวันนะ มีประชุมผู้ปกครอง เด็กๆพากันบ่น พระเอกถามนางเอกว่าแล้วจะให้ใครมาเป็นผู้ปกครอง นางเอกก็คิดไม่ตกก่อนจะไปขอร้องคุณครู แต่คุณครูก็ไม่ยอม ตั้งแต่เธอย้ายมาครูยังไม่เคยเจอผู้ปกครองของเธอสักครั้งเลยนะ ที่ผ่านมาเธอทำได้ดีมาตลอด ที่ครูเรียกผู้ปกครองเธอมาก็เพื่อรับคำชมเชยนะ นี่นะมันเป็นเรื่องที่ดี นางเอกก็เลยแอบมาโทรขอร้องพี่ชายให้ช่วยมาแสดงเป็นผู้ปกครองให้หน่อย พี่ชายก็รีบตกลง แล้ววันประชุมผู้ปกครอง พี่ชายก็แต่งหล่อมา นางเอกกล่าวชมว่านี่เหมือนพี่ในอีก 20 ปีข้างหน้าเลย จากนั้นก็พาพี่ชายไปหาครู แต่แล้วนางเอกก็ต้องตกใจที่แม่มาที่นี่ พี่ถามว่าแม่ของเธอเหรอ นางเอกก็ถามแม่ว่าแม่มาได้ยังไง แม่บอกว่ามาเยี่ยม พี่ก็เลยแสดงตัวว่าเป็นพี่ชายก่อนที่จะไปเข้าร่วมประชุมผู้ปกครองด้วย ครูก็ชื่นชมนางเอกในที่ประชุมผู้ปกครอง อี้หยางกล่าวชมว่าแม่ของนางเอกสวยนะทำไมหน้าเหมือนเธอล่ะ เธอให้พ่อแม่มาประชุมทั้งคู่เหรอ จนพระเอกต้องเบิร์ดกะโหลกเรียกสติ นางเอกก็เลยหนีไปพักใจ แล้วคิดถึงเรื่องราวทั้งหมด พระเอกมาทักว่าแม่มาน่ะไม่ดีใจเหรอ นางเอกบอกว่าฉันไม่คิดเลยนะสิว่าเขาจะมา เขาทิ้งฉันไว้ที่นี่ ฉันคิดว่าเขาไม่รักฉันแล้ว นางเอกกลับมาก็ถามพี่ชายว่าประชุมเป็นยังไงบ้าง พี่ชายว่าครูชื่นชมเธอใช้ได้นะ แต่ว่าแม่ของเธอยังคุยกับครูอยู่ ดูว่าเขาจะเป็นห่วงเธอนะ นางเอกขอบคุณ พี่ชายถามหาพระเอกก่อนที่จะกลับ นางเอกเตือนว่าอย่าบอกพ่อเรื่องนี้นะ ก่อนที่จะไปคุยกับแม่ แม่ออกมาตำหนิที่สอบได้ที่สองเหรอ เมื่อก่อนแกไม่เคยหลุดที่หนึ่งเลยนะ นางเอกบอกว่าหนูสบายดี แม่จะมายุ่งกับหนูทำไม แม่ไม่ต้องการหนูแล้วนี่ ยังจะมาสนใจหนูอีกทำไมล่ะ แม่ถามว่าแม่พูดตอนไหน นางเอกก็ตัดพ้อว่าแม่โยนหนูทิ้ง ผ่านไปตั้งนานแล้วก็ไม่เคยสนใจ แล้วทำไมถึงต้องมาถาม หนูสบายดี ได้ที่สองก็ไม่ได้แย่อะไร ขอบคุณที่มานะ แต่ที่จริงก็ไม่จำเป็น แล้วแม่ก็บุกมาที่หอของนางเอก ฉันบอกครูแล้วให้แกไปพักกับแม่ 2-3 วัน นางเอกก็ไม่ยอม แต่ก็ไม่อาจขัดขืนคำสั่งของแม่ได้ หรูอี้ได้แต่เป็นห่วงนางเอก เธอเลยรีบบอกพระเอก พระเอกเมื่อเห็นข้อความก็รีบโทรหานางเอก แต่กลับติดต่อไม่ได้ ในระหว่างนั้นแม่ก็ถามนางเอกว่าใครอนุญาตให้แกอยู่หอ นางเอกโกหกว่าพ่อ แต่แม่ไม่เชื่อ เขาบอกแล้วว่าไม่อนุญาต แกตัดสินใจเอง แล้วพ่อก็โทรมา ทั้งสองคนทะเลาะกันอีกครั้ง แล้วเรียกพ่อมาคุยในวันพรุ่งนี้ แล้วถามนางเอกว่าพ่อทำอะไรให้แกบ้าง คืนนั้นพระเอกก็ถามนางเอกด้วยความเป็นห่วง ต้องการความช่วยเหลือไหม นางเอกบอกไม่ต้องการ แล้วแม่ก็เปิดประตูมาดูนางเอก นางเอกก็แกล้งหลับ เช้าวันต่อมานางเอกก็เห็นว่าพระเอกซื้ออาหารเช้าเอาไว้ให้ อี้หยางโม้ว่าถูกครูชมจนพ่อให้ค่าขนมเพิ่ม แล้วถามนางเอกว่าแม่เธอให้อะไรล่ะ นางเอกก็ไม่ตอบ แล้วครูก็บอกกับทุกคนว่าการประชุมผู้ปกครองเมื่อวานนี้ราบรื่นดี ครูรู้ว่าพวกเธอเรียนกันอย่างยากลำบาก แต่ต้องสื่อสารกับพ่อแม่ให้ดีๆนะ นางเอกก็รู้ว่าครูนั้นหมายถึงตัวเอง ก่อนที่จะขึ้นมาพักใจบนดาดฟ้า พระเอกก็ซื้อข้าวมาฝาก เมื่อก่อนเธอบอกกับฉันว่าต่อให้เจอเรื่องยากลำบากยังไง คนเราก็ต้องกินข้าวนะ ต่อไปมีเรื่องที่ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก เธอไม่ต้องหลอกฉันหรอก นางเอกถามว่าแล้วฉันไปหลอกนายตอนไหน พระเอกบอกว่าเวลาทุกข์ใจเธอจะส่งอีโมจิตัวนั้นมา นางเอกบอกว่าก็แค่ไม่ชินเท่านั้นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แล้วแม่ก็นัดพ่อมาถามว่าทำไมต้องตบหน้าลูก พ่อก็บอกว่าแม่ให้ท้าย ถ้าไม่มีเงินแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าหอ แม่ก็โวยวายไม่เลิกที่พ่อไม่รู้จักปกป้องลูก เขาแย้งว่าฉันเติมบัตรนักศึกษาให้เธอตลอด แม่บ่นว่าเหมือนเดิมไม่มีผิด และบอกว่าจะพานางเอกกลับหวายเชิง เมื่อลู่เหยารู้เรื่องนางเอกก็ชวนเธอมาคุย แล้วบอกว่าฉันได้ยินว่าบริษัทของแม่เธอมีปัญหาน่ะ ก็เลยส่งมาอยู่กับพ่อ แต่เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ตอนนี้เขาหาผู้ร่วมลงทุนได้แล้ว นางเอกก็เลยเดินไปหาแม่แล้วถามว่า ที่แม่ส่งหนูมาเพราะว่าบริษัทแม่มีปัญหาใช่ไหมแม่ก็ยอมรับและบอกว่าทำไปเพราะว่าหวังดีนางเอกถามว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกหนูตรงๆแม่บอกว่าบอกไปแกก็ไม่เข้าใจหรอกนางเอกคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่สำคัญแม่ไม่เคยมองหนูว่าเป็นคนมีหัวใจเลยส่งมาที่นี่ก็ไม่อธิบายอะไรสักคำเตะหนูให้พ่ออย่างกับลูกบอลไม่เคยมีใครต้องการหนูแม่แย้งว่าไม่ต้องการยังไงล่ะนางเอกกั้นอารมณ์ไม่ไหวเลยบอกให้แม่คลอดลูกอีกคนที่เชื่อฟังมากกว่าหนูก็ได้ทำเหมือนกับไม่เคยมีหนูอยู่จะได้ลดภาระแม่ไงแล้วนางเอกก็ไปหาพระเอกขอฉันนั่งอยู่ที่นี่สักพักได้ไหมพระเอกบอกที่นี่ควรจะเป็นที่ที่เธอควรมาไม่ใช่หรอนางเอกเลยบอกว่าตัวเองทำเรื่องเห็นแก่ตัวไปพระเอกปลอบว่าไม่เป็นไรแต่นางเอกก็รู้สึกผิดที่ไม่ได้บอกความจริงกับเขาฉันเองก็ไม่ได้อยากจะปิดบังนายแต่ฉันไม่รู้ว่าจะพูดออกไปได้ยังไงพระเอกปลอบใจว่าอยากพูดเมื่อไหร่ก็พูดนะฉันแค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ตลอดนี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วมาฉลองข้ามปีใหม่ด้วยกันนะนางเอกก็ตกลงจากนั้นนางเอกก็ต้องแอบปีนเข้าหอพระเอกก็เลยช่วยนางเอกปีนข้ามกำแพงนางเอกบ่นหัวโจกอะไรเนี่ยไม่มีประสบการณ์เลยพระเอกบอกฉันไม่เคยปีนกำแพงโรงเรียนนะแล้วเป็นห่วงว่าจะกระโดดลงไปได้ไหมนางเอกบอกว่าไม่มีปัญหาหรอกเจอกันพรุ่งนี้นะพอย่องเข้ามาในหอกู้เซียก็รีบให้ไปอาบน้ำเดี๋ยวไฟจะปิดแล้วนางเอกไม่ลืมที่จะส่งข้อความบอกแม่ว่านอนหอเช้าวันต่อมาครูก็บอกว่าหยุดปีใหม่หลังจากนี้จะสอบปลายภาครู้ไหมว่าหมายถึงอะไรก่อนจะสวัสดีปีใหม่กับทุกคนอี้หยางหันมาชวนเพื่อนไปไหนกันดีล่ะนางเอกไม่สนการเรียนทำให้ฉันมีความสุขแต่พระเอกยังชวนไปเที่ยวด้วยกันแล้วพวกเขาก็มาขอพรกันที่ต้นไม้ซ่งหนานอยากขอพรให้เอ็นติดส่วนอี้หยางก็ขอพรให้สอบผ่านจากนั้นทั้งคู่ก็แยกกันเดินเที่ยวพระเอกให้นางเอกเขียนป้ายขอพรมาผูกที่ต้นไม้จากนั้นก็มานั่งคุยกันนางเอกรู้สึกว่าฉันชอบที่นี่นะถ้าได้อยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วก็คงจะดีพระเอกก็เลยชวนให้สอบเข้าม.ภูเฉิงด้วยกันนางเอกก็ตกลงสัญญากันแล้วนะเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนกันไปอีก4 ปีแล้วซ่งหนานก็บอกว่าอยู่ฉลองปีใหม่ไม่ได้เพราะว่าฉันต้องเตรียมเอ็นส่วนอี้หยางก็ต้องกินข้าวกับครอบครัวนางเอกก็ต้องกินข้าวกับแม่แต่กินเสร็จแล้วจะตามมาดูพลุกับพระเอกพระเอกบอกว่าจะรอส่วนแม่นางเอกก็ทำเรื่องย้ายโรงเรียนให้นางเอกในเทอมหน้าเรียบร้อยพอกินข้าวกับแม่สักพักนางเอกก็ขอตัวแล้วนางเอกก็รีบวิ่งไปหาพระเอกแต่คนเยอะมากพระเอกก็เลยจะลงไปหาเวลาเขาดาวก็ใกล้จะเข้ามาถึงอยู่แล้วพระเอกนางเอกต่างก็วิ่งกันสุดชีวิตจนในที่สุดก็ได้เจอกันตอนนับถอยหลังพอดีเลยได้ดูพลุด้วยกันก่อนจะบอกสวัสดีปีใหม่แล้วแม่ก็เห็นนางเอกพระเอกอยู่ด้วยกันแม่รู้สึกไม่พอใจมากบอกนางเอกว่าหลังจบเทอมนี้ก็กลับหวายเชิงกับแม่นางเอกตกใจมากโวยวายถามความเห็นหนูหรือยังตอนนี้หนูไม่อยากกลับไปแล้วหนูชอบที่นี่แม่ถามว่าชอบอะไรนางเอกบอกว่าหนูชอบทุกอย่างแม่รู้ว่าเธอชอบคนที่นี่และดึงดันให้นางเอกกลับไปให้ได้นางเอกถามว่าถ้าหนูไม่ยอมกลับล่ะแม่จะมัดหนูกลับไปไหมตั้งแต่เล็กจนโตแม่เคยทำตามความต้องการของหนูที่ไหน แม่แย้งว่าช่วงที่ผ่านมาพ่อแม่ไม่ได้ดูแลแก แกก็ใช้ชีวิตตามที่แกต้องการไม่ใช่หรอ และดูแกตอนนี้สิ อีกปีเดียวก็จะสอบเอนทรานซ์แล้ว คะแนนกลับถดถอยเอา ก็เพราะว่าเอาแต่เที่ยวเล่นไม่ยอมกลับบ้าน ฉันไม่ให้แกเลือกหรอก นางเอกเสียใจมาก